ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า ชื่อวันเพ็ญศรีดีนะจ๊ะ อยู่ธูปหอม โฮมเศรษฐีธูปหลากสีประจำวันเกิด วันนี้เรามีธูปสมุนไพร มีธูปกำยาน มีธูปดอกไม้ มี อันนี้มีเป็นสปาเกียวนะจ๊ะ เป็นกลิ่นสะเดา แล้วอันนี้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเป็นกลิ่นใบเตยจ้ะ แล้วก็ อันนี้เต่าเป็น จะเต่าเป็นกลิ่นใบเตยเหมือนกันจ้ะ แล้วอันนี้ก็เต่า แล้วก็ มีนก อันนี้สะเดานะจ๊ะ สามารถจุดในห้องนอนได้ ในห้องน้ำก็ได้จ้ะ อันนี้เป็นธูปสปาไล่ยุง แล้วมีส่วนประกอบ ส่วนประกอบก็มี แป้งอัลฟา หรือแป้งมันสำปะหลัง แล้วก็ก้อแดง หรือเปลือกบงจ้ะ แล้วก็ขี้เลื่อย แล้วก็จันขาวหรือสังข้าวโพดจ้ะ อันนี้จะเป็นน้ำ อันนี้เป็นน้ำสะเดา น้ำสมุนไพร น้ำสะเดา อันนี้น้ำตะไคร้หอม อันนี้น้ำใบเตยจ้ะ สนใจติดต่อได้เบอร์นี้นะจ๊ะ ชุมชนตำบลบ้านแหลม สวัสดีจ้า